คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้เหมือนที่บอกไปนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงข่าวมีคำสั่งแต่งตั้งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกนะคะเป็นผอ.ศอฉ.แทนนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงค่ะแล้วก็เพิ่มอำนาจดูแลแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายโดยตรงค่ะ
ซึ่งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีออกแถลงการพิเศษในรอบ 3 วัน โดยยอมรับว่าการตั้งพลเอกอนุพงษ์ทำหน้าที่แทนนายสุเทพ เป็นผลมาจากการทบทวนการทำงานของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือศอฉ.นะคะ กรณีเจ้าหน้าที่จับกุมแกนนำนปช.ที่โรงแรม SC Park ไม่สำเร็จ จึงปรับโครงสร้างให้มีการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพเพื่อรับมือกับการก่อการร้ายโดยเฉพาะค่ะ
เป็นผู้บริหาร ในเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งหมด ในขณะนี้ได้มีการตัดสินใจว่าจะทำให้กระบวนการของการบังคับบัญชาต่างๆนั้นสามารถทำได้เข้มข้นและมีความกระชับมากยิ่งขึ้นสอดรับกับการปรับโครงสร้างภายในศอศ.เอง ดังนั้นผมจึงได้มีคำสั่งที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้รับผิดชอบเป็นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกและเพิ่มอำนาจให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากการรับผิดชอบแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วไปแล้วจะเข้ามาดูแลในเรื่องของปัญหาการก่อการร้ายโดยตรงรวมไปด้วยเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจหน้าที่ใหม่
ก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการทหารบกก็มีคำสั่งด่วนถึงผู้บังคับหน่วยกองทัพบกระดับพลตรีขึ้นไปค่ะให้เข้าร่วมประชุมผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกวาระพิเศษในวันจันทร์ที่ 19 เมษายนนี้ที่กองบัญชาการกองทัพบกเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติภารกิจของกำลังพลตามประกาศพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง